ครับ วันนี้ผมจะปาเพื่อนๆ นะครับ มากิ๋นนี่นะ ส้มมะขามเพื่อนๆ นี่ นี่คือเวลาเฮามาเกี่ยวข้าว หรือว่าเวลาเฮามากอบข้าวเนี่ย เป๋นเมนูตี้เฮาจะต้องเอามากิ๋นต๋อนมาตอนตลอดนะครับ เพราะว่าเป๋นเมนูแก้ง่วงนี่ วิธีก๋านปอกมะขามนี่ มะขามส้ม มาแค่หวานนี่ เออ อันนี้ก็เนี่ย นี่ เฮาปอกมะขาม ใผตี้บ่เกยอยู่บ้านนอกก็จะบ่ฮู้นะว่าวิธีปอกมะขามจะนี่เนี่ย นี่เป๋นสแตนดาร์ดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เนาะ เฮาปอกมะขามจี้แล้วเฮาก็จิ้มเอาเม็ดมันออก หันก่อนนี่ หันอยู่บ่ก่อน
หัน
นี่ความจริงมันต้องเอามีดจิ้มมันนะเพื่อนๆ แต่มันมีดของผมป๋ายมันบ่แหลม เออ นี่ นี่ จิ้มออก แก่นมันนี่นะ ถ้าเฮาบ่ออกมันจะฝาดนะครับ ใผตี้กิ๋นแก่นมันเข้าไปนี่ รสชาติบ่ดีเลยนะเพื่อนๆ ออกมาไป นี่ โอ้ ตก <laughs> เป๋นหยัง เชื้อโรคปฏิหาร นี่ นี่ แกะออก นี่ ได้แล้ว เปิดหันก่อนนี่ เขาอย่าคือ อ่ะ นั่น ก็ใส่ผงชูรสหลายๆ ถ้าบ่หลายมันจะลำนะ พริกมะขามนี่นะ สุดยอด อย่าลืมกดติดตามช่อง Hugbanna channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปโม่ข้าวกั๋น โอเคครับ จบ